สวัสดียามเย็น 2 ทุ่ม ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีบางซ่อนนะครับ ที่นี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็เป็น ป้ายหยุดรถรถธรรมดานะ พวก รถท่องเที่ยว แล้วก็รถธรรมดาที่จะไป สวนสนปฏิพัฒน์ ก็จะผ่านตรงนี้ครับรถสินค้าด้วย เป็นป้ายหยุดรถบางซ่อน ส่วนข้างบนก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อน ส่วนอีกฟากหนึ่ง เดินไปอีกนิดนึงครับเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็บรรยากาศยามเย็นของวันเสาร์นะครับ ทางโน้นนะฮะไกลๆนู่นเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง นะเห็นไฟบนชานชาลาด้านบนอยู่ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศภายใน สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อนครับนี่ป้า ตู้โทรศัพท์ แบบ รุ่นเก่านะครับ Public Phone แต่ว่าไม่มีตู้แล้ว แต่ก่อนมีตู้อยู่ เป็นแบบหยอดเหรียญปัจจุบันน่าจะถูกถอดออกไปแล้ว ซื้อตั๋วโดยสาร 18 บาทครับ จากบางซ่อน บางซ่อนไปสถานีกลางนะ 18 บาทแต่ถ้าบางซ่อนไปบางบำรุนี่ 20 บาทครับ เราเข้ามาภายในสถานี นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่มันไม่ได้เร่งด่วนหรือว่าพลุกพล่านนะฮะมันก็จะเงียบๆแบบนี้ทุกสถานีเลย ทางขึ้นก็จะดูยิ่งใหญ่ ฝั่งนี้จะเดินนะฮะถ้าจะขึ้นลิฟต์นู่นนะ ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนลิฟต์อยู่ทางนี้ครับ อันนี้ นี่ไฟเปิดปั๊บอัตโนมัติครับลิฟต์มาแล้ว วันนี้เรามารอขบวนรถด่วนพิเศษที่ 40 นะฮะ เป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศจากสุราษฎร์ธานี ปลายทางนั้นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์รถเสียและก็ใช้หัวรถจักรลาก สายสีแดงขาออกครับ จากสถานีกลางไปตลิ่งชัน ที่นี่ทำรั้วกั้นสแตนเลสไว้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนมุมนะครับ ฝั่งโน้น เห็น ราวกั้นสแตนเลส ก็เลยมาอยู่อีกฝั่งดีกว่าครับมาขึ้น บันไดเลื่อนอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับป้าย บางซ่อน ก็มาชม รถดีเซลรางปรับอากาศนะฮะจะใช้ดีเซลลาก กลายเป็นขบวนรถดีเซลลากไม่ใช่ดีเซลราง เอ๊ะมันยังไงมารอดูกันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถจอดอยู่ที่บางบำรุแล้วนะครับน่าจะออกมาแล้วด้วย สัญญาณไฟเหลืองก็มาแล้วนะครับ ก็จะรอกัน ฝั่งขาออกนะฮะที่จะมุ่งหน้าไปบางบำรุ เอารีบมารีบไปนะครับ รถดีเซลรางยังไม่มา ลุ้นๆให้มาแล้วก็รีบไป อันนี้ก็รถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะเอามาแล้วครับมาแล้วรถสวนมาแล้ว ปิดประตูไปเร็วๆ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 ออกเร็วๆ ตลิ่งชันศาลายานะก็ ให้นำไปทบทวนพร้อมออกมาแล้วครับมาแล้ว อาซอม 4410 ทำกระบวนนะฮะ ผ่านไปอย่างเร็วครับสายสีแดงก็มาบังพอดีพอดี ขบวนโดยสารที่167นะครับ
ชานชาลา รถไฟขบวนต่อไปจะไม่จอด ที่สถานี
40 รถเสีย เอาหัวจากลากมา
The next train is a 97 train.
กรุงเทพอภิวัฒน์กันตังครับมาแล้วขบวนโดยสารที่167รถเร็วนะครับรถเร็ว167เสียเวลาไป15 นาที หายวับไปกับตาครับ ขบวนรถเร็วที่167กรุงเทพอภิวัฒน์กันตัง เสียเวลาไป15 นาทีนะครับ